ดีตอนนี้มาถึงตลาดนะคะ ตลาดอาหารทะเลแสมสารนะคะ จะพาพี่น้องชม เดี๋ยวจะพาไปดู เรือจักรีนฤเบศรนะคะ เอาวันนี้ดูตัวนี้ก่อน ดูอาหารการกินมีอะไรบ้าง เขาซื้ออะไรกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะทำให้เสร็จเรียบร้อยเลย ซื้อปลาเขาก็ทอดปลาให้ ซื้อกุ้งเขาก็อบกุ้งให้ ซื้อหอยเขาก็ลวกไว้เสร็จเลยนะคะ ทุกอย่างพร้อมทานได้นะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ ไปค่ะ นี่เขาซื้อหิ้วมาแล้ว เราไปชมกันก่อนนะคะ ต้องตัดสินใจว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหอย เราก็เดินเลาะดูบรรยากาศก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะซื้ออะไร อ่า ตัวนี้ก็ทอดให้เสร็จทำให้เสร็จนะคะ ทอดฟรี มีปลาด้วย ตัวนี้รับทอดฟรี ย่างฟรี อบฟรีนะคะ ปลาหมึกก็เช่นเดียวกันนะคะ
มันของไม่มาอีกอ่ะ
เนื้อปูแกะเรียบร้อยนะคะ หอยเปิด หอย น้ำจิ้มก็มีนะคะ หอยแมลงภู่ กุ้ง อุ้ย กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ ทอดให้ฟรีร้อยห้าสิบ ว้าว แล้วก็ให้เราไปนั่งทานที่ไหนเนาะ ตัวนี้ สามโลร้อยนะคะ อ่า นี่ก็เป็นกุ้งนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้รับทำให้เสร็จนะคะ ทั้งหอยหวานด้วยค่ะ ปลาหมึกด้วยนะคะ นี่ก็ กำลังเดินกันมานะคะ ร้านซีฟู้ดนะคะ นี่เป็นเจนี ปลาหวานจัมโบ้กิโลละสองร้อยนะคะ ไปเดินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพึ่งแวะ เดี๋ยวซื้อสับปะรด ซื้อสับปะรด นี่มีสับปะรดด้วยค่ะ มีน้ำปลาหวานด้วย โอ้ ของเปรี้ยวๆอยู่แล้วกินได้
มาดีไหมจ้าเลยแก้วไหมจ้าดูก่อนได้นะคะหวานหวานเลยจ้า
ชุดเท่าไหร่มะม่วงเขา
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
โอ้ ชุดละห้าสิบ เมื่อวานซื้อสามสิบยังกินไม่หมดเลย <laughs> ส้มโอ
อันนี้มีน้ำปลาหวานให้ค่ะมะม่วงสามลูกค่ะ
โอ้จ้ะ
มีน้ำปลาหวานให้
โอเค เดี๋ยวเดินต่อ นี่เป็นสลัด
ชิมได้นะคะหวานหวานเลยจ้า
ค่ะ ดูก่อนนะคะ ไปต่อค่ะ
มาดีไหมจ้าลอยแก้วไหมจ้าดูก่อนได้
มีข้าวด้วย <laughs>
จ้าทำได้จ้า ดูก่อนได้นะคะ
โอ้ตัวนี้หอยแมลงภู่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
หอยแครงหอยหวานนางรมจ้า
เดี๋ยวเราเดินกันก่อนนะคะพี่น้องค่ะเราเดินก่อน นี่ก็เป็นหอยนางรมนะคะ เราไปดูน้ำปลากัน <laughs> ว้าวต้องเดินค่ะ ไม่เดินเราจะไม่ได้สัมผัสนะคะ โอ้สุดยอดเลย นี่เป็นกะปิเป็นน้ำตาลกะปิเป๋าฮื้อ อืม ปลาหมึก ไปค่ะเดินต่อ มีกุ้ง กุ้งเผา จัมโบ้ ปลาหมึกปลาอินทรี มีกล่องโฟมด้วยนะคะ
กุ้งมาให้สี่ห้า
โอ้หนุนติดทะเลเลย
สองร้อยแปดสิบ อันนี้สองหกค่ะพี่ เอาอ้าวนี่ไม่สอง
ไม่
อันนี้อันนี้สองเหรอ
อืม
นี่สองหก นี่สองแปด ไข่กลมตอนที่หัวค่ะพี่ตัวใหญ่ด้วยยางได้นึ่งได้จากสดมาใหม่เลย
ตัวนี้จัมโบ้เดี๋ยวเดินต่อดูนะคะ นี่ข้าวผัด
ข้าวผัดปูกุ้งไหมคะ
สุดยอดเลย
อยากอาเชงปูใส่ทุกชิมาชิม
อืมตัวนี้ก็จะเป็นกุ้ง
อะไรไหมคะดูก่อนได้เลยนะคะกุ้งไหม
จ้าเดินชมจ้าตัวนี้อะไรจ้า
ไข่ปลาหมึกจ้า
นึ่งหรืออบ
ย่างให้จ้ะ
โอ้ย่างให้
ย่างให้แป๊บเดียว
ไม้เท่าไหร่เนี่ย
สามไม้ร้อยหนึ่งจ้ะ
โอ้
สิบจ้ะสามไม้ร้อย
สามไม้ร้อยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวกลัวท้อง <laughs> นู่นพ่อบ้านจอดรถแล้ว
จ้าจ้าจ้า
โอเคก่อน
เอาอะไรไหมคะพี่ดูก่อนได้นี่จ้าคงไม่นานมาประสามสามได้นะพี่คะ
โอ้สุดยอด
ปูก็มีจ้า
ข้าวผัดก็มีพอดีไม่กินข้าวกลัวอ้วน อาหารทะเลก็มาเที่ยวเฉยๆ อยากมาเห็นน้ำทะเล <laughs> แล้วตรงที่เขาเล่นน้ำเล่นได้ที่ไหนฮะ ไม่ว่าเขาเล่นน้ำได้ที่ไหน
ที่นี่เล่นไม่ได้นะไม่สะอาดพี่ต้องเขาไปหัดน้ำใสหัดน้ำ
หาดน้ำใสไปไกลไหม
ไม่ไกลน้ำใสไม่ไกลพี่ไปตรงมันมีทางแยก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกพ่อบ้านให้ให้ไปหาดน้ำหาดน้ำใสแต่ต้องซื้อกับข้าวที่นี่ไป ที่นู่นมีไหม
มีแต่มันแพงแต่บางคนเขาชอบซื้อของที่นี่ไป
ของที่นี่ไป แล้วก็ไปนั่งทานที่นู่น
โอ้ซื้อแล้วไปนั่งทานที่นู่นโอเคเขาให้นอนพักได้ไหม ไม่มี
มีรีสอร์ท
มีรีสอร์ทใช่ไหม มีมีแต่ว่ามีหาดให้เราไปนั่งเล่นได้ โอเค
แต่ว่าตรงนี้ตอนนี้ไม่รู้วางหรือเปล่าพี่ต้องจองก่อนหนูไม่รู้ก็ตรงนู้นนะเขาว่าต้องจองก่อน
เออ ฮะ อ๋อจ้ะจ้ะเขาเป็นของเอกชน ของรัฐบาลมีไหมของพวกเทศบาลอะไรเงี้ยมีไหม หรือไม่มี หนูอยู่ที่นี่หนูไม่รู้ โอ้ งั้นต้องไปพิสูจน์เนาะหาดน้ำใสใช่ไหมพิมพ์เข้าไป Google ก็จะพาไป โอเค พอดีจะมาไอ้นั่นน่ะหาดกินนารีเขาปิดวันนี้ทหารไง หาดกินนารีหาดไอ้นั่นน่ะของทหาร แล้วทีนี้ปรากฏว่าเขมร กันทรลักษ์เขาก็เลยซ้อมนะฮะ ไปเดินกันนะฮะ
เอาเอาไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว เดินก่อนเดินก่อนค่ะ
ใจไหมไม่ อืม สี่โลสองถุง
เป็นแบบนี้แต่ว่าเป็น เป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นเป็นหมู
เป็นกระต่อยใช่ไหมคะ
มันเป็นแบบ
อ๋อเป็นหนวดเหรอคะ
ไม่ที่เป็นตัวแบบนี้แต่เป็นตัวเล็ก
กระต่อยค่ะ เป็นกระต่อย
อ่า นี่คืออาหารทะเลที่แสมสารนะคะ เดี๋ยวจะพาไปหาดน้ำใสนะคะ แต่ต้องซื้อของที่นี่ไป เข้าไปกินเนาะ โอ้ ตัวนี้จะเป็นปลาหมึกนี่แหละค่ะ พามาชมนะคะ
ไม่ได้เขมรนะเป็นมอนนะจ๊ะ
ว้าว ปลาหมึก
ใช่ค่ะ
โอ้ที่นี่เป็นมอญอืม ไม่ใช่เขมรเป็นมอญหนูเป็นมอญนะคะ โอ้ ว้าว เอาละค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนี่ค่ะ ตลาดวันนี้นะคะ ใครสนใจ มาเลยค่ะที่แสมสารนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ